ชอบธรรมแต่ไม่ปฏิบัติธรรม พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง ผู้ฉลาดแท้จริง คือผู้ที่รู้เท่าทันกิเลส ที่เข้ามาทางตา หู จมูก ปาก กายและใจ แล้วไม่ทำให้เกิดบาปอกุศล นี่แหละเรียกว่าผู้ฉลาด หรือถ้าก้าวไปอีกขั้นคือ ผู้ฉลาด คือผู้ที่สามารถมีจิตสงบ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าที่ตัวเองเห็น และสามารถมีปัญญาเห็นแจ้งในความเป็นจริงของโลกนี้ ว่าอย่าหวั่นไหว อย่ายึดมั่น และอย่าได้หลงผิด เพราะถึงที่สุดแล้ว มันก็คือความว่างเปล่า แต่ถ้าเมื่อไรเราหวั่นไหว เรายึดมั่น เราหลงผิด เราก็คือผู้ที่กำลังเป็นคนโง่ และหลงสร้างกรรม ซึ่งคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็เวียนไปไม่จบสิ้น การบำเพ็ญธรรมก็คือการดำรงชีวิตอยู่ ถ้าศิษย์ดำรงชีวิต แล้วมีอะไรมากระทบ แต่ศิษย์ไม่รู้จักจัดการ ศิษย์ก็คือคนที่กำลังสร้างเวรไม่จบสิ้น ก่อภัยให้เวียนว่ายแล้วเวียนว่ายอีก ศิษย์ของอาจารย์เป็นประเภทนี้ไหม ชอบฟังธรรม แต่ถึงเวลาทำไม่ได้ ศิษย์ต้องอยู่ในโลกนี้อย่างไม่โง่ คือ 1. อดทนอดกลั้น 2. ให้อภัย ให้ทาน 3. มีปัญญาเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของโลกใบนี้ และมีปัญญาเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของตัวตนนี้ ที่ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่น เพราะถ้ายึดมั่นถือมั่น เราก็คือคนเขลาที่สร้างมารมาข่มเหงใจ